จีเทปวันค่ะ
ชื่ออะไรครับ
พี่แทนนะคะ ไม่ใช่บอยแบนด์ต่อไปเป็นพยาบาลค่ะ
โอ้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 
BRIQ BREAK สวัสดีค่ะ
เอาไม่เหมือนที่นัดกันไว้เลย
ก็สวัสดีค่ะก่อนไง
โอเค
หนึ่งสองสามสวัสดี สวัสดีค่ะก่อนหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BRIQ BREAK ตอนนี้นะคะเรากำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ เพื่อจะไปงาน QWIN HIDEOUT Showcase นะคะ
เผื่อทุกคนไม่รู้นะคะ คนนี้คือพี่แตงกวานั่นเอง
สวัสดีค่ะทุกคนแตงกวาค่ะ เย้ วันนี้มีพี่แตงกวาพี่จี๊บไปด้วยนะคะ เราจะพาทัวร์ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่บ้าง
ไปเลย
ไปคนแรกค่ะพี่เตยกำลังทำผม
มืดขนาดนี้
ก็เพราะมันย้อนแสง
ฉันขอทัวร์ฝั่งนู้น
ไป
Hi guys เราจะมาทัวร์ฝั่งนี้กันนะคะ เป็นโซน makeup นะคะ นี่นะคะพี่โยชิของเรา
สวัสดีค่ะ พี่โยชิเองค่ะ Hi พัฒนา
Hi อุ้ย Hi พัฒนัน
ยา Hi พัฒนา
And this is เพลงนะคะทุกคน Hi ขอเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
And this is พี่แทนคุณ
Hi Hi world
Hi คนนี้คือ พี่พร้อมค่ะ
Hi guys
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นค่ะทุกคนมาเรามาเปิดตัวพี่จี๊บนะคะ
สวัสดีค่ะ
พี่จี๊บไปกับเราด้วยนะคะ วันนี้พี่จี๊บกำลังทำผมนะคะ
เผื่อทุกคนไม่รู้ this is duo ของพี่แตงกวานะคะ พี่จีพี่แตงกวาค่ะ
เย้ไปต่อนะคะ ต่อไปแองจี้นะคะ ขออนุญาตนะคะแองจี้กำลังทำอะไรคะ
ทำผมนะคะ
ผมทรงอะไรคะวันนี้
ผมอะไรก็ไม่รู้อุ้ยผมแองจี้อ่ะเลิศอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเราก็หนูเราทำผมเป็นเกซี่เราแต่งหน้านะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็แค่นี้แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนไหนสักตอนนะคะ
เอ้าติดแล้ว
นี่คือติดหรือยัง โอเคติดแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับแตงกวาค่ะ และก็จี๊บ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่สยามนะคะ เพื่อที่จะไปเตรียมไป sound check ตอนกี่โมง
Sound check บ่าย 2ค่ะ
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เรากำลังเดินทางไป ปล่อยให้ Wizzle กับ NEVONE นะคะ เขาแต่งหน้าแต่งตัวกันไปก่อน ก็วันนี้นะคะ จริงๆก็คือเป็นครั้งแรกที่แตงกวากับจี๊บได้มาออก BRIQ BREAK yeah อุ้ย ชอบโอเวอร์รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยพี่
ตัวจริงเป็นอย่างนี้ อ๋อวันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มาออกงานพร้อมกับ Wizzle แล้วก็ NEVONE ฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ ถึงเราจะอายุห่างจาก Wizzle และ NEVONE ค่อนข้างหลายปี
10 กว่าปี
ไม่ถึง แต่ว่าหัวใจเราก็ยังเป็นเด็กนะคะ
โอ้ย
ตอนนี้เราก็ต้องทำการ warm เสียงก่อนนะคะ ไหน warm สิ
เสียงใครครับ
ไม่เราต้อง warm เสียงด้วยเพลง Wizzle
เจอตลอด
อันนี้ใครเนี่ย
เจอกันบ่อยไปนะ เธอว่าปะ มันไม่ใช่ความบังเอิญเจอหนึ่งครั้ง มันก็ยังใช่ใช่ครั้งที่สองคงบังเอิญ
อุ้ยใบเตยเหรอเนี่ย
อย่า โอ้โอ้โอ้ย วายวายวาย รู้ไหมทำไมเราจึงได้เจอกัน
แตงกวา Wizzle ค่ะ
จีเนวันค่ะ
อ้าว งง
เธออาจจะไม่แน่ใจ คนที่ใช่มันจะเป็นฉันดูดูกันไปจะไม่เคยแย่งฉันไปมันจะเสียเวลาเปล่าถ้าถูกใจคุยกันไปเบาๆถ้าถูกใจคุยกันไปยาวๆอย่างน้อยก็พอแก้เหงาให้เธอได้ละกันอยากให้เธอลอง
เรา sound check เสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้ลืมเอากล้อง vlog ลงไป แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามี insert ตอน sound check ค่ะคนจะบอกว่าเราแต่งหน้าเสร็จตั้งแต่เที่ยงหน้าไวมาก แล้วข้างนอกตอนนี้ก็คือ ร้อนมากนะคะ เมื่อกี้ตอนลงไป sound check ก็คือแบบหน้า glow มาก เราจะมาดูกันว่าตอนที่โชว์ตอน6 โมงหน้าเราจะยังสวยอยู่ไหม และตอนนี้ ทั้งห้องนี้นะคะก็คือมีแค่ พวกเราเพราะว่า Wizzle กับ NEVONE ทำไม
ยังไม่มาค่ะ
ใช่ น่าจะกำลังเดินทางมา รอดูว่าน้องๆสวยปังกันแค่ไหน มีอะไรจะพูดไหม
รอดูเลย
ทุกคนจีเป็นคนพูดไม่เก่ง
ก็เก่ง
จีพูดไม่เก่ง
แต่อะไรเก่ง
แต่รักหมดใจ ฉันใส่ชุดนี้แล้วมันเป็นยังไง
สวยสวยสวยเซ็กซี่เซ็กซี่
ไม่ มันก็ธรรมดา มันไม่ได้โชว์อะไรเลยเนี่ย มันเอาดีๆมันเป็นยังไง พูดมาก็ได้อะ
สวย
ก็บอกมาสิว่าฉันต้องแก้ไขตรงไหนอ่ะ
แขนใหญ่ ขาใหญ่ นมเล็ก
นี่ทำดีๆ นี่เรา มากินข้าว ของจี๊บเลยคนเดียวเนี่ยทั้งหมด เห็นอย่างเงี้ยกินเยอะมาก
ขอบคุณนะ ขอบคุณมากเลยนะ
ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ ในห้องแล้วนะครับ เย้ แล้วก็เตรียมพร้อมอยู่กับเพื่อนๆเนฟวันเย้ Wizzle กำลังออกไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ แล้วก็มีเกรซี่ที่กำลังถ่ายรูปอยู่ แล้วก็ตอนนี้เกรซี่ก็โพสเดิมมากๆ เข้าใจว่ามันน่าจะคิดไม่ออกแล้ว
พี่แทนมีปัญหาอะไรกับเรา
วันนี้เราอยู่กับพี่แตงกวาพี่จิวด้วย เย้ เอาพี่แตงกวาพี่จิว
คือโยนให้อย่างนี้เลย ตอนนี้เราอยู่กับน้องแองจี้นะคะ ฮัลโหล น้องแองจี้แบบสวยมากวันนี้
พี่แตงกวาสวยนะ
You're so beautiful.
You're so beautiful too.
วันนี้เป็นแบบเป็นครั้งแรกที่ได้แบบว่าแต่งหน้าเป็นลุคนี้นะคะ เพราะว่าปกติจะแต่งหวานๆใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่แต่งหน้าปกติ
พาม
เอ้ยอยู่กับตะวันนะครับทุกคน อยู่กับน้องตะวันคนดีคนเดิม ตะวันมัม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 เก่งมากว้า เราอยากไปโชว์แล้วทุกคน เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะเราจะได้เจอศิลปินหลายวงมาก
เยอะแบบ เยอะมากแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ก็คือเป็น NEVONE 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 แล้วก็ NEVONE ครับ
คือศิลปิน
6 27 28 29 30 31 32
จริงๆเราสวัสดีค่ะไปเลยนะ สวัสดีค่ะ แล้วค่อย3 4
สวัสดีสวัสดี3 4
Make a wish Wizzle สวัสดีค่ะพวกเรา Wizzle สวัสดีค่ะเซ Wizzle ค่ะ สวัสดีค่ะ Gracie Wizzle ค่ะ
สวัสดีครับตะวัน Wizzle ครับ
สวัสดีค่ะเบนเจ Wizzle ค่ะ
ตะวัน Wizzle มีเขาด้วย
เป็นไงกันบ้างคะเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะคะกับซิงเกิลที่2ของเรานะคะ ชื่อเพลงว่า Crush on Me
ย่อยเพราะว่า
อันนี้ละลา สวัสดีครับละลาละลาเอง
และตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมด
สามารถ
9 คนครับ
เพลงได้ทุกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเลย
มีพี่จี๊บกับพี่แตงกวาด้วย
สวัสดีค่ะ
อยากให้เธอลองเดินไปด้วยกันก่อนลองไงต่อ
ใจ
ลองไปเลยดีไหม เดินไปด้วยกันก่อน ถ้าไม่คบจะรู้ได้ไง นี่เห็นไหมล่ะร้องเป็น
นี่ให้คนนี้ร้อง
อะไรอ่ะ
เดินไปด้วยกันก่อน
เดินไปด้วยกันก่อน ลองเปิดใจ
กันเลย
กันเลยได้ไหม
ดีไหม
ดีไหม
ไหน ลองร้อง Shortcut
พร้อมแล้วที่จะลัดเข้าไปอีก
ของจริง
ฉันก็จะฮัทเต็ม speed แต่ไม่ได้มอง
อ่ะเหตุผลข้อเดียว
เรื่องไงนะ คือแบบว่าเธอน่ารัก
อุ้ยเขาโคตรเป๊ะอ่ะ
แล้วทำไมจะต้องแบ่งแล้วทำไมจะต้องแข่ง
ผิดเหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมต้องแข่งก่อน
ไปละ
สุดๆครับตอนนี้เรารู้สึกเหมือนปลากระป๋องที่เป็นปลาสลิดตัวเล็ก คนมันเยอะมากตอนเนี้ย ไม่ถึงในห้องนี้ พี่แตงกวาครับ ชื่ออะไรครับ พี่แตงกวานี่แบบว่า เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ ความจริง
อ๋อ
แปลงเพศมา
โอ้ my god นะครับทุกคนเห็นไหมล่ะความลับถูกเปิดเผยละ จริงๆเขาเป็นผู้หญิงนะครับทุกคน
ผู้หญิงตัวเล็กๆ
ใช่เห็นไหมล่ะ
อยู่กับตะวันก็เป็นตัวเล็กทุกคน
เห็นแล้วถูก
ดูถ่ายรูปคนตั้งใจมาก
กำลังอึ้งในการร้องสดของน้องๆทำไมอ่ะ
พี่โย งั้นต่อไปอ่ะ
อ่ะฮะ
เราจะทำอะไรกับอัสคารามุหรือเปล่า
อุ๊ย คือโยอยาก spoil ว่าโยจะ cover เป็นคนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน ทุกคนจะรู้ไหมว่าโยจะถ้าเกิดโยอยาก cover โยอยาก cover เป็นใคร
แล้วมันก็จะเป็นเบอร์แบบเบอร์เสียงผู้ชาย
ขอเรา
อัสคาลามุทีลาอุซีลาวิอัสคาลามุทีลาอุซีลาวิอัสคาลามุทีลาอุซีลาวิ
อยากความรักจงลอยมา
มีจิกกล้องด้วยอ่ะ
เขากำลังเถียงกันอยู่แก
จริง
ตะวันรู้ไหม Wizzle คุยกันประมาณเนี้ยคือคุยกันปกติ
เพิ่งรู้วันนี้เหรอครับผม ได้เห็นกับตาเนื้อ
อุ้ยใครมา
ในวันมีความแบบเด็กผู้ชายไง เตือนเรื่องบล็อกนิดหน่อยหน้านอยกัน ฝั่งนี้คือเขาแบบออก นี่ไงมาละ
ไปไหนมา
ไอ้เจ้าเด็ก
ไปถ่ายรูปแบบ Y2K Digital
เราไปดู Wizzle กันดีกว่าครับทุกคน เขากำลังถ่ายคอนเทนต์กันครับ
ขอ inner แรงกันนี้ แล้วก็หันมาโพสใส่กล้องจะได้แบบ
นั่นแหละครับทุกคนเขาแบบว่า เขาถ่ายคอนเทนต์กันฉ่ำคอนเทนต์นี้คือ อันนี้ลันลา อันนี้ลันลา อันนี้ตริวอันนี้ตริว
แย่แยง
อันนี้ใหญ่แย่อ่ะได้ใหญ่แยงเหรอ
คือทุกคนแย่งเลือกหมดก็เลยเหลือแย่
แยง อันนี้ตริวอันนี้ตริว ดูครับ วันนี้มีคิ้วปาก มีเจาะเว้ยวันนี้พี่กอ พี่กออยู่ในบิ๊กเบย์อุ้ยนี่มันเป็นไรอ่ะ ยิงกำแพง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงมาลงได้ไหม เอาละ
เย้พี่กอ
โอ้ยตอนนี้โซฟา
กำลังแสบตาแทนพี่แทนพัดลมแรงสุด ทุกคนเราร้อนมากเลย ใช่อยากติดตาม Wizzle นะคะ ได้ที่ Wizzle Official ทุกช่องทางนะคะ
ใช่ และอย่าลืมนะคะแฮชแท็ก
ทำไมอ่ะ
ไอ้ดีแล้วถ้ามีของกิน แต่ว่าไม่มีของกินแล้ว เพราะว่าหนูกินไส้กรอกไปหมดแล้ว ก็เลยไม่เหลือ อย่าลืมติดตามแฮชแท็ก Wizzle_official เอ้ย Wizzle_Crush on Me Challenge อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะทุกคน ทุกคนวันนี้พี่พอกับพี่แทนหล่อมาก
ลุคใหม่ๆเนาะพี่เตย
ใช่ ลุคใหม่ที่ ไม่มีใครเคยเห็นพี่พอพี่แทนเลย
จริงในลุคแบบนี้
แบบเท่
ปกติเป็นยังไงอ่ะพี่เตย
ๆ ปกติจะน่ารักแบบแต่วันนี้เท่
เดี๋ยวเราเต้น Stray Kids แล้วตื้อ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 
ตอนนี้เป็นเวลา6โมงพวกเราขึ้นตอน6โมง55ก็ไม่นานมาก
ชั่วโมงนึง
ใช่ แต่ว่าแค่หายใจเข้าออก
50 นาที
กว่า47 48นาที
51 นาทีไม่ใช่หรอ
หรอ เออ51
51 นาที
อ้าวสิตา
สวัสดีจ้าไม่ได้เจอกันเลยนะคะทุกคนหลังจากที่เราแต่งหน้าเสร็จนะคะเราก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นยังไงเป็นไร
วันนี้ใส่อะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตเก็บของนิดนึงค่ะ เช็คเช็คนะคะ ก็จะเป็นหัวจะเป็นโบสีเงิน แล้วก็จะเป็นอันนี้ลงมาเป็นโบอีกแล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้ กระโปรงนี้รูปด้านมีโบเวียดนามอยู่ตรงนี้นะคะรองเท้าสีเงิน
แล้วพี่เพลงล่ะแล้วพี่เพลงล่ะ
คือวันนี้เราใส่เสื้อสีเงิน ข้างในสีเทาเทากี่โมง
เท่ากี่โมง
เทากี่โมง
เทาเข้มจนดำค่ะ เอางี้สร้อยเพลงสวยมาก
เอาพี่เตยยกไปไหนนะ
อ๋อขอดูสั้นหน่อย
คือเพชรมันหลุดหมดแล้วนะ
เพื่ออ๋อไม่ใช่ยังไม่ใช่
แองจี้แองจี้พี่เช็คพี่เช็ค
พี่เจพี่เจมี
เสื้ออะไรลูกไม้
เสื้อลายลูกไม้ กระโปรง metallic
มันน่ากลัว
เรียกว่าอะไรนะเข็มขัด เข็มขัด มีสร้อยสร้อยหัวใจแบบปึ้งปึ้งเจ๊สร้อยหัวใจแบบปึ้งปึ้ง
แล้วพี่เกดล่ะ
This is เสื้อนะคะ glitter แบบ silver นะคะจากที่บ้าน
Silver.
And I'm not sure what พี่พร้อมในวันแกงอะนะ
Glitter แบบ silver. Oh my gosh, I like it. Yeah.
Casey can
See, everyone steal my fan.
Can I use your fan?
Yeah.
Thanks. You are so kind. You're so kind.
So beautiful.
Sharing is caring.
Yeah.
Okay.
Yeah.
From inside
So we share everything.
Yeah.
ยังรีวิวไม่จบเลย
You're so beautiful today because you let my fans to me.
พี่แทนนะคะไม่ใช่บอยแบนด์ต่อไปเป็นพยาบาลค่ะ ฉีดยาไง โอ๊ยไม่จบแล้วอ่ะไม่เช็คอ่ะ Blonde hair and
Blonde hair.
And สร้อยนะคะจากที่ซื้อมาจากพี่ค่ะ สรุปไม่ได้เลยเลยพี่ไก่เอาเป็นว่า you guys can go scan in Google นะคะ แล้วก็เจอว่าซื้อมาจากไหน
Yeah. Oh, you look so kind.
The end, the end.
You share what you wear.
Yeah, share what you're wearing today. Yeah.
พอแล้วค่ะ บ๊ายบาย guys
Bye guys.
ตามนั้นค่ะ
แองจี้รู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
So funny.
สวัสดีค่ะทุกคนอีกแล้วไม่เอาสวัสดีค่ะทุกคน
Hi guys.
ไม่เอาอ่ะ Hi guys เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เรานั่งอยู่ตรงนี้ที่พื้นนะคะ เพราะว่าเราติดดินจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ไม่มีเก้าอี้นะคะเก้าอี้มันค่อนข้างมีจำกัดนะคะบางคนก็ยืนแบบดูแบบลอยๆ ดูไร้จุดหมายแล้วก็นั่งเลยจะได้ดูแบบมีอะไรทำ
ซึ่งมีอะไรทำไหม
ก็ไม่มีอะไร นั่งถ่ายโทรศัพท์ง่ายกว่ายืน เราต้อง standby ตอน6:40นะคะ เราจะรอดูกันเลยค่ะว่า มีใครมาเจอเราบ้างแล้วชวนเราจะเป็นยังไงนะคะ ส่งอีกแล้วส่งทุกการปิดคลิปอะโอเคแล้วก็มีเกซี่ยืนอะไรก็ไม่รู้
ได้ทั้งหมดอ่ะ สวัสดีครับ ว้าว ว่าไงครับ ก็โยดีใจที่ทุกคนร่าเริงถึงโยจะไม่ร่าเริง
ปลาหมอคางดำปลาปลานินโอ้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 
ได้ข่าวพี่โยป่วยวันก่อนดีขึ้นแล้วไหม
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแต่ดมอย่าดมนะ วันนี้เราจะ perform ให้จับใจจูให้ทุกคนได้ดูนะครับ
เร็วเร็วเต้นเร็ว
เราจะไปไหนอะสิป้า
ไปหาพี่เบนซ์ค่ะ เรากำลังจะไปถ่ายรูปกับเขานะคะก่อนที่เราจะขึ้นแสดงงานค่ะ
ไม่เป็นไร
จะไปแล้วจะไปแล้ว
เย้ทุกคน จะถึงเวลาโชว์ของเราแล้ว ตามรอดูนะทุกคน อยากให้ทุกคนไปตามไปดูงาน Wizzle NEVONE ดีน่าทุกงานเลย แล้วก็พี่จี๊บพี่แตงกวาด้วยใช่
อุ้ย เวลาเจอกล้องเราก็จะมีอาการ เป็น embarrassment นะครับ เพราะว่าโยเป็นคนกลัวกล้องโยเขินอายตะวันพูดกับกล้องเร็ว
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่มินดี้กำลังโชว์อยู่ครับ แล้วก็เนวันก็อยากเต้นอยู่ตรงนี้
ทุกคนตอนนี้คนเยอะมากแล้วครับ เบื้องหน้าเรา แล้วโยก็ ตอนนี้เขินอายของจริง แล้ววันนี้โยจะมีความเขินนิดหน่อยเพราะว่าชุดเราค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างจะมิดชิดมาก ใช่
ไม่มีชิด เราอยากออกไปเต้น มาก ๆ เลย แต่เราออกไปเยอะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราเหงื่อไหลนะครับทุกคนโอ้ยตอนนี้มันใกล้หน้ามากเลย อ๋อเลนวายหรือเปล่า
ตื่นเต้นไหม
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อยากให้เธอลองเดินไปด้วยกันก่อนลองไปใจกันเลยดีไหม เดินไปด้วยกันก่อนจะไม่พบจะรู้ได้ไง เดินไปด้วยกันก่อนแต่สุดท้ายมันไม่ใช่ไม่เป็นไรได้แค่ไหนก็
อยากฉันไป
ชาชูไปยาวยาว
เป็นไงบ้างจะขึ้นโชว์แล้วจ้า
ขึ้นโชว์แล้วเต้นมากค่ะ
ใจดีล่ะเก็บเอาไว้ดีล่ะถ้าอยากรู้ก็ลองไปสิจ้า โลกทั้งใบจะใส่ขึ้นมาทันที I like that เอายังไงดี you and me ค่อยๆคิดไม่อยากให้รีบเรื่องของเรามันยังคิดไปไกลที่ทำงานที่ know it all
แต่ฉันต้องรักเขาหลงเขาด้วยหรือไงบอกเลยที่ฉันไม่เหมือนใครใครตัวใจเก็บไว้ที่คนคนหนึ่งคือแบบว่าเธอน่ารักใครก็รู้มีแต่เธอนั้นที่ไม่รู้และทำไมจะต้องแข่งทำไมจะต้องแข่งจะของฉันที่เป็นเธอ Yeah, you are my baby
It's break, it's break. โอเคมากมากมากที่สุด
นี่คือ RIQ จบไปแล้วสำหรับงาน Queen Hideout Showcase
สนุกมากค่ะทุกคน
ใช่ครับก็ขอขอบคุณนะครับงาน Queen Hideout Showcase นะครับที่แบบชวนพวกเรานะครับ BRIQ มา วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาเชียร์เราเสียงกรี๊ดทะลุเข้าหูเลย
มันมากตอนเล่นอยู่สนุกมากเลยค่ะทุกคน joy มาก ขอบคุณทุกคนที่มารอพวกเรานะคะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยพวกเราในสถานการณ์อันนั้นนะคะ ทุกคนน่ารักมาก
พี่ Tangkwajeep เก่ง
เก่งมาก เย้ทุกคนเก่งมากพวกเรา BRIQ เก่งมาก
เจอกันงานหน้าค่ะ bye
Bye guys.
Bye guys.
Bye.